สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda CB 650F ปี 2017 นะครับผมขอบอกได้เลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะดุกันเลยทีเดียวนะครับดุมากๆเลยนะครับ มาชมกันเลยดีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกครับชิวหน้าแต่งนะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED นะครับผม คันนี้ได้ไฟเลี้ยว LED มาเลยนะครับผม กาบหม้อน้ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ยางหน้าเหลือเต็มนะครับยางเป็นของ Pirelli Rosso นะครับผม ของเป็น Rosso 2นะครับผมใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับผ้าเบรกเหลือๆเต็มๆนะครับผม ดู detail รอบคันไปเลยคอท่อใสๆนะครับผม คันนี้ได้ท่อ slip-on ของใหม่ซาฟารีนะครับผมปลายคาร์บอนรับประกันได้เลยว่าลั่นหนวกหูชาวบ้านเขาแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมยางหลังก็เป็นยาง Pirelli Rosso 2เช่นเดียวกันนะครับผม ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับผมผ้าเบรกเหลือๆเต็มๆนะครับผม คันนี้ได้ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาด้วยนะครับเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เบาะสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆเลย โซ่สเตอร์นะครับเหลือๆเต็มๆนะครับผมใช้งานได้ยาวๆนะครับผม คันนี้ได้เสริมอุปกรณ์มาด้วยนะครับเป็น ตัวเยื้องเกียร์โยงนะครับถ้านั่งก็ค่อนข้างจะสปอร์ตมากขึ้นนะครับ detail รอบคันนะครับสวยๆก็เลยเดียวดุๆนะครับ ถังเงาๆนะครับผมเรามาชมกันดีกว่าว่าปี 2017 คันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ 43,219 กิโลนะครับ แต่เขาบอกว่ายังสวยและฟิตเหมือนเดิมนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า เสียงท่อนะครับบอกเลยว่าดุๆแน่นอนนะครับผม ดูกันมากๆเลยนะครับผม CB 650F คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่เพียง 175,000 บาทนะครับผม ตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายอีก1ปีนะครับผมถ้าสนใจอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop ครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือว่าติดต่อเข้ามาทางหน้าเพจร้านได้เลยครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านเลยนะครับติดต่อคุณเตอร์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องร้าน Terbikeshop กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ทางร้านเราด้วยนะครับผมถ้า ยังไงขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ